สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องเหน่งรัฐการทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Honda Jazz เราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีอาการก็คือว่าแอร์ไม่เย็นครับผม แอร์มีแต่ลมนะครับ แอร์มีแต่ลมแล้วก็ความเย็นไม่ทำงานนะครับผมก็ได้ไปเช็คน้ำยาแอร์ไปเติมน้ำยาแอร์มาเรียบร้อยนะครับแล้วช่างเขาก็แนะนำให้เราเปลี่ยนอ่าไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรรีเลย์แอร์รีเลย์แอร์ใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับ ก็ไปซื้อตามร้านอ่าอะไหล่รถยนต์ทั่วไปมานะครับผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับผมก็ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช้สามตัวนะครับ เพื่อที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับตัวอ่ารีเลย์ของแอร์นะครับ ตัวเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงครับ โอเค ไปกันเลย นี่ครับ จุดที่รีเลย์แอร์อยู่นะครับ ก็คือเนี่ยครับ มันจะอยู่ใต้จุดที่เราเติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ก็คือเป็นจะเป็นตัวนี้นะครับ เบี่ยงสายตัวนี้ออก เห็นไหมครับ นี่เป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราจะบีบมันออกมา เห็นไหมใช้มือบีบออกมาได้เลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่รีเลย์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวชุดรีเลย์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่มันเป็นรอยแตกก็คือรอยเรางัดเช็คเมื่อวานนะครับ เช็คดูว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนรีเลย์แอร์กันครับ ถ้าอยากให้ง่ายเราก็ต้องถอดชุดกล่องเติมน้ำปัดน้ำฝนออกก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เปลี่ยนรีเลย์นะครับ ก็จะมีไขควงกับนะครับครีมปากแหลมนะครับ ใช้สองตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็หมุนออกได้เลยนะครับ จะได้ไม่เกะกะ เราใช้ครีมคีบออกมาเลยนะครับ เอามาแล้ว เป็นรีเลย์สี่ขานะครับ ตัวสุดท้าย นี่ครับ นี่ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะใส่รีเลย์แอร์ตัวใหม่เข้าไปกันเลยครับ นะครับ ใส่ให้ตรงล็อกตรงขามันนะครับ นี่มันจะมีช่องขามันอยู่ ตัวแรกครับ แล้วก็กดลงไปครับ ตัวที่สอง เหมือนกันครับ กดลงไป ตัวที่สามครับ ดูตามแนวขามันครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องครับ อันนี้กด เอ ซี แล้วนะ แต่ว่าไฟ เอ ซี ผมมันพังก็คือ เรากดปุ่มลงไป อ่ะ นี่ก็คือกด เอ ซี แล้วนะครับ ลองกด ความเย็นดู เปิด อ่า เราไปดูหน้าคอมคัดกันทำงานไหม โอเคครับ ตอนนี้หน้าคอมคัดทำงานปกตินะครับ นี่ครับ โอเค โอเค ตัวคอมคัดของแอร์ทำงานปกตินะครับ อ่า พัดลมแอร์ทำงาน อ่า ตอนนี้ก็ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันครับ อ่า นี่ครับ แอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำแล้ว เริ่มฉ่ำแล้ว โอเค อันนี้เปิดสุดเลย อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้แอร์ก็กลับมาเย็นปกติแล้วนะครับผม เอ้ย เย็นฉ่ำเลย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ใช้ Honda Jazz นะครับ ปี ศูนย์แปด นะครับ Honda Jazz GE นะครับ ถ้าใครที่เจอปัญหาประมาณนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ถ้า อ่าอาการมาถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนรีเลย์แบบที่ผมเปลี่ยนนี้นะครับ ก็ลองไปซื้อรีเลย์แอร์มาเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็แอร์จะได้กลับมาเย็นฉ่ำชื่นใจแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ